อันนี้เขาพระสุเมน
แก้วหูยอม
เขียว
ปูจ๋าอันแก้วหูแล้วมันอยู่ใกล้ๆนี่นะ
เออ
มันอยู่น้ำมันยายเดือนพ่อน้ำน้อยเพชรนี่ค่ะ
แอน
เดือนเพชรน้ำน้อยพ่อนี่ค่ะเดี๋ยวแก้วมาให้เด้อ
ดี ถ้าทำได้น่ะดี แต่ถ้าทำบ่ได้แล้วว่าไม่ถึงปานต้องครอบครัวสำเร็จนะแก้ว
จ้า จ้า ที่รัก
หนีเนี่ย
ที่รักจ๋า
อ๋ออย่ามาไกลแม่คุย
รักนะ รักนะเต
หุบปาก
เอา
สิมาแต่งอีหยังว่าท่านได้นั่งทับอยู่
โอ้ยจะได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วจะได้กันจิ๊ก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 
หนีเถอะ
พ่อปูไปก่อนเด้อพี่ค่ะแม่ยาไปก่อนเด้อรักนะเตง
เฮ้ย
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย
ไปเอาไป
ตะวันลอยจะรับเข้าประตู
เวลาได้ป่ะไปเอาไปหาจอบางคนขี่
มันหัวสมันโดน
น่าสงสารนักแก้วทั้งครอบครัวเพคะเสด็จพี่
ไปสงสารบ่ได้น้องพี่บ้าได้น่ะนะ
พี่บาจังไดผู้ใดเสียวมาได้เพคะเขาพระสุเมรุนะเพคะเสด็จพี่
ดีแล้ว
เสด็จพ่อเสด็จ
เรามารู้ตอนนั่งแก้วทั้งตายายพ่อกับแม่พระองค์เอ๋ยพระสุเมนผู้ใหญ่แท้ไฟเราสิยกไว้แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ให้พาว่าภาษาคนต้อยสุมวิมลก็อย่าหวังสิทำได้คักแก่ใจแล้วบ่เจ้า
เฮ้ยหน้าคือยังกระดูกรัสเซียไปอะไรเอาพรพี่น้อง
ระวังงานสั่นเสด็จพ่อเสด็จแม่กับพักผ่อนดีกว่าพะยะค่ะ
พ่อพ่อพออนุญาตได้จังแก้ไขปัญหาเองเข้าใจปะ
พะยะค่ะไปเสนามาเข้าไป
แก้วหน้ามาบ่ยานยอดกลัวไพ่พี่น้องเอ๋ยด้วยหัวใจหลงมักพระปิ่นทองถ้วยไทยตัดสินใจรับคำท้าพันอาสาตามคำสั่งไปเอาเขาพระสุเมรุมาตั้งไว้อยู่สวนกวงมินทิลา
ออกมาก่อนนับกันเด้อเย้ให้หนีผัวมาเที่ยวขอเสียงได้แล้วอยู่ไกลเขาว่าไกลก็ลืมขอยืมคำพูดที่มารำพันเพราะว่าความรักสองเราในปัจจุบันเป็นดังคำพูดนั้นในวันที่ไกลห่างตาสัญญาว่าจะนั้นแค่ลมปากคำว่ารักไม่มีหลักฐานตีตราเมื่อไกลห่างกันใจคนเปลี่ยนตามเวลาละลายแล้วคำสัญญามันดังน้ำแข็งลม เยอะ ตอนน้องไกลมีความจริงใจไม่มันกระต่อตอนน้องไกลมีความจริงใจไม่มันกระต่อเพื่ออย่างน้อไปเห็นก็ยอมมาสร้างไอนะนะปฏิหารก็คือห่างกันกันความสัมพันธ์ค่อยๆยับคลานคลาย ค่อยๆคลายเพราะเราไกลกันเหลือเกินค่อยๆห่างเหินเกินเกินเรื่องการสื่อสารพออายุห่างก็มีคนเสียเปรียวพลันก็กำแพงกันกีดกันให้เราแยกทาง แยกทางเพราะความห่างเหินเส้นทางเดินนับวันที่จะลาร้างวัดการมปากความรักเหมือนไอ้หมอกจางมีเพื่อนร่วมทางคนใหม่ใช่ไหม กันดา เคยขอฟ้าของคำสัญญาของไอ้มาสู่เคยขอฟ้าของคำสัญญาของไอ้มาสู่น่าอดสูทั้งทั้งหลับลูกกระใส่สับใส่ใจ เดิมเลยใช่ไหมภาษาหัวใจว่ารักแค่เพียงลมปากพูดแล้วก็ลอยจางหายรักแท้อยู่ไกลยอมแพ้คนไกลเอาใจถึงเจ้าที่หมายพี่จึงเสริมในดวงแดง แสดงแต่ในใจอายเป็นเพียงแต่ในใจอายคนก็ไม่จบแล้วทุกสิ่งผู้มาคิดมันว่าเขาเรียบร้อยลบบ่อยลาเจ้าของกินมาจองเก่าแล้วต้องได้โทษที่ไหนแค่ไปไกลห่างรักเราไอ้บางความบางลง รักเราไอ้บางความบาง ลง ขอบคุณแล้วมันใจ
เอาขอเสียงผู้สาวหน้าฮ้านนะครับ เอาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อแม่เด้อ หลงมักสาวหน้าฮ้านใจอ้ายสั่นอยู่บนเวที หมอลำคืนนี้ ทั้งฟ้อนทั้งเขินทั้งอาย มาก็ถูกทาง จังๆแล้วเด้อหัวใจ ฝากเสียงลองฟังบอกกอดน้องไว้สักก่อนลำใจมันยัง มันยังน้ำเธอหอมหอมไอวิไลไอพร้อมอยากเขียนให้ส่งถึงความไม่ซึ้งซึ้งเกี่ยวกายบรรยายหักมาสมัครเป็นแฟนให้พิจารณา หรือว่าผู้ชายในสเปคบ่มีผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามมีคนที่ใจอยู่แล้ว หรือเป็นสาว โซแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซว จบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ ดวงนี้ยังหวังตั้งต่ออยากไปถามจอจอ จอจอมีแฟนแล้วไปเถอะอย่าแต่เกิดไปสู่ปล่อยคอยหายจากสีล้ำกลอนได้สิลาเป็นแฟนน้อง ได้แต่แอบมองมองมองใบหน้าสวยสวยหมอลำไม่รวยแต่หากมันคงเหนียวแน่น บ่ยกให้ไผ ง่ายๆเด้อคำว่าแฟน จากใจแม่นแม่นส่งหักฝากให้คนดีใจอายหล่นเพราะคนส่งสายตาเธอ คิดถึงคิดถึงเมื่อยามจะลงเวที อย่าลืมอายเด้อมาเจอและสั่งทำหน้าที่ ก่อนลาคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนานนะลองลงห่าง ลงห่างตาหวานสู่พี่รังเวทีอยากพอ อยากพอพอได้ไต่ถามบอกย้ำย้ำ โอ้ยย้ำย้ำหากบ่แม่นแฟนไผฝากแค่เด้อหัวใจ ที่หล่นลอ อยู่ตรงน้องเอ๋ยขอบคุณคุณแม่คนสวยด้วยนะครับ
เอาสาวเลยสาวเลย ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ขวัญใจด้วยนะครับแล้วก็น้องการ์ตูนด้วย ขอเสียงคนโสดได้แล้ว
ลมพัด กับภูกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำละคำที่ไพ่เอ่ยว่าบอกเคยที่คิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายก่อนที่อายสิกลับ